สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท SCP อย่างที่ผมพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ SCP ศูนย์ศูนย์ห้า ผมจะเล่าตอนละห้าอัน ก็หมายความว่าหนึ่งคลิปก็จะมีห้า SCP เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือคลิปสุดท้ายที่จะเล่าตอนละหนึ่ง SCP ผมอยากให้คุณรู้จัก SCP มากกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างคุณจะ enjoy กับรายการนี้มากกว่าเดิม ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลย ชื่อของ SCP ศูนย์ศูนย์ห้า นี่ก็คือ key ก็แปลว่ากุญแจ ในเว็บแรกที่คุณเห็น คุณอาจจะคิดว่ามันก็อาจจะเป็นแค่กุญแจธรรมดาแล้วก็เรียบง่าย ก็แค่เปิดประตูได้แค่นั้น แต่ว่าคุณคิดผิดมากครับ ผมจะบอกว่า SCP ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วค่อยบอกว่ามันอยู่ระดับอะไร ตอนที่บริษัท SCP ได้เจอ ศูนย์ศูนย์ห้า ก็คือตอนที่มีคนหนึ่งได้พยายามเปิดห้องของเจ้าหน้าที่สูงๆของบริษัท SCP แต่ว่าทางหน่วยของการ SCP เนี่ยได้จับเขาไปอย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ยึดกุญแจนั้นไป แต่ว่าทำไมต้องเอาไปก็แค่กุญแจ แล้วทำไมต้องเรียกมันว่า SCP เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุให้ครับ คือเราไม่รู้ว่าใครได้สร้างกุญแจนี้มา แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันทำงานได้อย่างไร แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือมันสามารถเปิดได้เกือบทุกประตูบนโลกใบนี้นะครับ แปลกใช่ไหมล่ะครับ รู้ไหมว่าอะไรทำให้มันอันตราย ก็คือการที่มีคนไม่ดีเนี่ยสามารถใช้กุญแจนี้ในทางไม่ดีได้นะครับ เช่นปล้น ฆ่า เปิด ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่างก็เป็นเพราะเหตุนี้ก็เลยต้องถูกกักกันพิเศษ แล้วก็ไม่มีใครสามารถเอาไปได้นะครับ SCP ศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้ก็อยู่ในระดับความอันตรายของ Safe นะครับ ก็หมายความว่าไม่มีอันตรายสำหรับมนุษย์ใดๆเลยนะครับ แล้วนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ SCP ศูนย์ศูนย์ห้า ผมหวังว่าคุณจะได้ความรู้จากคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะ และผมก็อยากรู้ว่ามันสามารถเปิดประตูกุญแจนรกได้หรือเปล่า นั่นสินะ